เอาละครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนการหายใจที่ถูกต้องสำหรับการว่ายน้ำนะครับ เนื่องจากเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์ถามกันมาเยอะมากเลยเกี่ยวกับเรื่องการหายใจเนาะว่าควรมีวิธีการหายใจยังไงดีนะครับแล้วก็คำถามที่ถามกันมานั่นแหละผมจะมาตอบในท้ายคลิปนะครับก่อนที่จะเริ่มพูดถึงเรื่องการหายใจนะครับใครที่อยากสนับสนุนเราเนาะนะครับสามารถเข้าไปได้ที่ Website ของผมเลยนะครับแน่นอนว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเลยแค่เข้าไปกดดูแค่นั้นแหละแค่นั้นก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนพวกเราแล้วนะครับเอาละครับมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือต้องรู้ก่อนว่าเราเพิ่งเริ่มว่ายน้ำหรือเปล่าหรือว่าเราว่ายจนไม่กลัวน้ำแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าเป็น beginner แล้วก็การหายใจนะครับให้หายใจเข้าทางเดียวนะครับคือทางปากของเรานะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราหายใจทั้งทางปากและจมูกเกิดพลาดบิดหน้าหายใจพลาดแล้วน้ำเนี่ยเข้าจมูกไปนะครับนอกจากจะทำให้เราปวดแสบตรงจมูกแล้วก็ตามเนี่ยอาจจะทำให้เราแพนิคแล้วก็กลัวการว่ายน้ำไปเลยนะครับเมื่อพูดถึงการหายใจเข้าแล้วก็ต้องหายใจออกใช่ไหมเราจะทำตรงข้ามกันนะหายใจเข้าใช้ปากนะครับแต่ว่าหายใจออกเนี่ยใช้จมูกนะอันนี้อย่าสับสนนะครับใครที่ช่วงนี้ไม่ได้ลงไปว่ายน้ำนะสามารถที่จะฝึกให้เราคุ้นชินได้นะครับอย่างเช่นเราจะหายใจเข้าทางปากอย่างนี้แล้วก็หายใจออกทางจมูกนะครับอย่างนี้นะครับหายใจเข้าทางปากหายใจออกทางจมูกฝึกอย่างนี้ได้นะครับสำหรับ beginner ที่เพิ่งเริ่มฝึกว่ายน้ำนะครับเอาละครับถ้ารู้ตัวว่าเราไม่ใช่ beginner แล้วเราว่ายน้ำมาพอสมควรแล้วเราไม่กลัวน้ำเรากล้าที่จะลุยกับมันนะครับเวลาหายใจเข้านะครับเราจะหายใจทั้งปากทั้งจมูกพร้อมกันเลยนะครับแล้วก็เวลาหายใจออกก็เช่นกันครับทั้งปากทั้งจมูกแต่ว่าเราจะเน้นไปที่จมูกเนี่ยจะออกมากกว่านั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยนะครับบางคนก็อาจจะถนัดหายใจแค่ปากอย่างเดียวก็มีนะครับนักกีฬาบางคนเนี่ยก็เลือกที่จะหายใจแค่ทางปากหายใจเข้าทางปากหายใจออกทางปากแค่นั้นอ่ะเพียงพอละแต่ว่าผมแนะนำว่าถ้าสมมุติว่าเราเริ่มเก่งแล้วเนี่ยเราหายใจทั้งปากทั้งจมูกไปเลยนะครับการหายใจของเรามันจะได้ประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นนั่นเองแต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงนะครับเพราะว่าถ้าน้ำเข้าจมูกเนี่ยเราจะต้องหยุดชะงักเพื่อที่จะหายใจขึ้นไปอากาศอีกครั้งเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคร่าวๆของแต่ละท่าแล้วกันนะครับเดี๋ยวเริ่มจากท่าผีเสื้อเลยนะครับท่าผีเสื้อเนี่ยจะเป็นการยกหน้าขึ้นมาเพื่อที่จะหายใจนะครับจังหวะการการกวาดแขนเขาจะเป็นอย่างนี้กวาดขึ้นมาแล้วยกหน้าหายใจแล้วก็ลงไปนะครับอันนี้คือท่าผีเสื้อนะต่อไปนะครับท่ากรรเชียงท่ากรรเชียงนี่จะได้เปรียบหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะเงยหน้าอยู่ตลอดหน้าเราเนี่ยจะพ้นน้ำตลอดนะครับทำให้เราเลือกจังหวะการหายใจได้แต่ว่าเดี๋ยวผมขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะไปลงรายละเอียดในการสอนในท่ากรรเชียงนะครับเอาละมาถึงท่ากบแล้วนะครับท่ากบเนี่ยจะขึ้นคล้ายๆกับท่าผีเสื้อแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีรายละเอียดที่แตกต่างกันนะท่าผีเสื้อเนี่ยอาจจะเป็นการยกหน้าขึ้นมาหายใจนะครับแต่ว่าถ้าเป็นท่ากบเนี่ยจังหวะที่กวาดแขนเนี่ยเรามาทั้งตัวเลยอกเรายกขึ้นมาเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะ ส่วนท่าสุดท้ายท่าฟรีสไตล์ท่านี้นะครับเป็นการพลิกหน้าขึ้นมาหายใจ เชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะสนใจกันเยอะเลยนะ เพราะว่าท่าฟรีสไตล์เนี่ยเป็นท่าที่หลายๆคนเนี่ยว่ายกันเป็นอยู่แล้วนะครับ คิดว่าน่าจะได้รู้รายละเอียดคร่าวๆของแต่ละท่าแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลงที่ concept ที่เป็นหัวใจหลักของเราเลยแล้วกันนะครับ concept ของการหายใจนะครับง่ายมากๆเลย หายใจเข้าตอนที่หน้าเราพ้นน้ำแล้วก็หายใจออกตอนที่หน้าเราอยู่ในน้ำแค่นั้นเองนี่เป็น concept แล้วก็เราจะไปประยุกต์ใช้ในแต่ละท่าได้เลยนะครับ ขอยกตัวอย่างในท่าฟรีสไตล์แล้วกันนะครับ ขอยกตัวอย่างเป็น หก แขน หก stroke กับหายใจ หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็คือการเหวี่ยงแขน หก แขน แล้วก็ขึ้นมาหายใจ หนึ่ง ครั้งนั่นเอง ก็จะเริ่มด้วยการหายใจก่อนเนาะ เป็น stroke ที่ศูนย์แล้วกันนะครับ ขอยกตัวอย่างเป็นหายใจทางด้านขวาเนาะ แล้วกวาดแขนลงมาครับ เราขึ้นหายใจเลยนะครับ อันนี้เราเอาอากาศมาละ เอาอากาศ ตุ๊บแขนที่ศูนย์นะครับ แขนที่หนึ่งตรงเนี้ยเราจะกั้นหายใจเนาะ เป็นแขนด้านซ้ายนะครับ หนึ่ง กั้นหายใจ สอง กั้นหายใจ สาม กั้นหายใจ สี่ กั้นหายใจนะครับ และแขนที่ห้า จังหวะที่แขนที่ห้ากำลังขึ้นมานะ แล้วก็แขนที่หกกำลังจะกวาดลงไปนะครับ ผมจะค่อยๆปล่อยลมออกแล้วนะครับ โดยออกทางจมูกนะ แล้วก็พลิกหน้าขึ้นมาหายใจ วืด ปล่อยลมไปเรื่อยๆ จนพ้นน้ำเมื่อไหร่นะครับ ให้เราหายใจเข้าทันที อย่างนี้นะ แล้วก็ทำซ้ำไปนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เริ่มฝึกว่ายน้ำใหม่ๆเนี่ยก็จะต้องหายใจข้างเดียวใช่ไหมตัวอย่างนี้ผมว่าสำคัญมากก็คือกวาดสองแขนหายใจหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ขอยกตัวอย่างเป็นหายใจทางด้านขวามือของผมนะ เริ่มนะครับแขนที่ศูนย์ปึ๊บแล้วกวาดลงมาเราพลิกหน้าขึ้นมาปุ๊บหายใจทันทีนะครับ แล้วก็กวาดลงไป ทีนี้แขนที่หนึ่งหรือทางด้าน ซ้ายมือของผมนะครับ กวาดมาละเรากวาดลงเราหายใจออกทันทีนะครับ หายใจออกฟืด หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกสลับกันแบบนี้ไปเลยนะครับสำหรับคนที่หายใจ สองแขนต่อการหายใจหนึ่งครั้งนะครับ ง่ายกันไหมครับ ผมว่ามันง่ายมากๆเลย แล้วก็ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะทำตามได้แน่นอน ถ้าผมอธิบายไม่ดีผมขอโทษด้วยนะครับ แต่ถ้ารู้สึกว่ายังไม่เข้าใจเนี่ยแนะนำว่าให้ ย้อนกลับไปดูเมื่อกี้ได้เลยนะครับ จบแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยมาตอบคอมเมนต์กันบ้างดีกว่าที่ถามมาเกี่ยวกับเรื่องการหายใจนะครับ คอมเมนต์แรกนะครับ ถามว่าพี่ครับ ตอนผมว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์พลิกหน้าหายใจ ก็หายใจปกตินะครับ แต่ทำไมรู้สึกหายใจไม่ทันครับ ว่ายได้ ยี่สิบห้า เมตรก็ต้องพัก ผมอยากว่ายแล้วหายใจในน้ำได้นานๆครับ คอมเมนต์นี้ดีมากเลยนะ แล้วก็จะเหมือนกับอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ผมขอมาตอบทีเดียวเลยแล้วกัน ก็คือคอมเมนต์นี้ ผมอยากสอบถามครับ ทำไมเวลาว่ายน้ำถึงผมพลิกหน้าหายใจ ทำไมรู้สึกอึดอัดอยู่ครับ แบบหายใจไม่ออก สุดท้ายสระ ยี่สิบห้า เมตร ก็ยังว่ายไม่ถึงสักที จากคอมเมนต์ทั้งสองคอมเมนต์นะครับคิดว่าน้องๆทั้งสองคนนี้อาจจะยังว่ายน้ำไม่เก่งเนาะค่อยๆฝึกไปนะครับแต่ว่าแนะนำอย่างนี้ดีกว่าถ้าเราหายใจไม่ทันเนี่ยแสดงว่าเราเหนื่อยมากๆเลยนะครับให้เรากวาด stroke ช้าลงนะครับดึงแขนให้ช้าลงบ้างแล้วก็จังหวะที่เราหายใจเนี่ยเงยหน้าบิดบิดหน้าขึ้นมาแล้วก็เอาอากาศไปให้ได้เยอะเลยนะครับไม่จำเป็นต้องรีบเลยนะครับค่อยๆหายใจช้าๆไปก่อนก็ได้นะครับสำหรับการเริ่มต้นเนาะแล้วก็แนะนำก็คือหายใจสองแขนนะครับสอง stroke ต่อการหายใจหนึ่งครั้งเนาะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นมือใหม่เนี่ยแล้วเราหายใจทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับจะว่าให้ดูนะหายใจขวา ปึ้งแล้วก็หายใจซ้ายต่อหายใจขวาหายใจซ้ายต่อเห็นไหมว่าตัวเรามันจะโคลงเคงไปโคลงเคงมาแบบนี้นะครับอาจจะทำให้ว่ายไม่ถนัดเนาะแนะนำว่าหายใจสองแขนต่อหนึ่งครั้งเนี่ยดีที่สุดแล้วนะเน้นในข้างที่เราถนัดนะครับถ้าสมมุติเราหายใจด้านขวาถนัดก็ไปหายใจด้านขวาถ้าหายใจด้านซ้ายถนัดก็ไปหายใจด้านซ้ายเนาะคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ช่วยสอนดำน้ำกลั้นหายใจให้ได้นานๆหน่อยค่ะกลั้นหายใจให้ได้นานนะครับมันเป็นเรื่องของบุคคลมากเลยนะก็คือมันต้องอาศัยการฝึกฝนให้เรากลั้นหายใจได้นานขึ้นให้เราชำนาญขึ้นนะครับแต่มันก็มีวิธีลัดอยู่นะครับขอเกริ่นนิดนึงนะครับเวลาที่เราหายใจเข้าไปนะครับเราจะต้องการออกซิเจนเนาะแล้วก็เวลาที่หายใจออกมานะครับก็จะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับหายใจปกตินะครับเราไม่ได้หายใจเข้าออกจนสุดเลยนะครับทำให้คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันยังคงค้างอยู่ในร่างกายเรานะครับแล้วก็ถูกวนเวียนกันกลับมาใช้อยู่ในนั้นแหละนะครับถ้าสมมติอยากจะดำน้ำกลั้นหายใจให้ได้นานขึ้นอย่างนั้นเลยนะครับ เราจะต้องเอาคาร์บอนไดออกไซด์จากร่างกายของเราเนี่ยออกไปให้ได้เยอะมากที่สุดเลยนะครับโดยมีวิธีแบบนี้ครับหายใจเข้าให้ลึกเลย แล้วก็หายใจออกให้สุด ทำแบบนี้ประมาณสิบครั้งนะครับคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันสะสมอยู่ในร่างกายเราเนี่ยจะค่อยๆลดน้อยลงนะครับและก่อนที่จะดำน้ำนะครับสูดหายใจเข้าไปให้ลึกเลยนะครับ แล้วก็ดำน้ำได้เลยนะครับทีนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้เราดำน้ำได้นานขึ้นอีกนิดนึงในช่วงเวลานั้นนะครับ เอาละครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับที่ถามเข้ามาเนาะ ว่า ยี่สิบห้า เมตร สามสิบ วิควรหายใจยังไงดีครับพี่คอมเมนต์ที่ถามเข้ามานะครับมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแสดงว่าเราอะอยากว่ายให้เร็วขึ้นแน่นอนฟรีสไตล์ ยี่สิบห้า เมตร การไม่หายใจเลยเนี่ยจะดีที่สุดทำให้เราว่ายได้ smooth ที่สุดแต่ว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะยากเกินไปอาจจะยังทำไม่ได้อาจจะยังทำไม่ได้นะครับ วิธีการฝึกนะครับอย่างแรกนะให้เราเริ่มอย่างนี้ก่อนดีกว่านะครับ เริ่มหายใจสองแขนต่อหนึ่งครั้งก่อนนะครับคือกวาดแขนสองแขนนะครับเอาว่าหนึ่งแล้วก็สองขึ้นหายใจนะครับหนึ่ง สองขึ้นหายใจหนึ่ง สองขึ้นหายใจแบบนี้ไปก่อนนะครับให้เราฝึกแบบนี้ไปก่อนจากนั้นเนี่ยให้เราค่อยๆลดจำนวนการหายใจลงนะครับก็คืออย่างนี้จากสองแขนก็อาจจะเพิ่มเป็นสี่แขนนะครับอย่างนี้นะครับอ่ะหนึ่งสอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับจะทำให้เราหายใจได้น้อยลงแล้วว่าจังหวะกระตุกมันจะน้อยลงนะครับเวลาการว่ายเนี่ยจะ smooth ขึ้นแล้วก็จะทำให้เราว่ายได้เร็วขึ้นนะครับจำนวนครั้งที่หายใจต่อ ยี่สิบห้า เมตรเนี่ยก็จะถูกกำหนดและสมมติ สี่ แขนต่อ stroke เนี่ยก็จะหายใจทั้งหมด ห้า ครั้ง ถ้าเราอยากจะว่ายให้เร็วขึ้นนะครับเราก็ต้องลดจำนวนการหายใจลงอาจจะเหลือ ห้า ครั้ง สาม ครั้ง หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ไม่หายใจเลยนะครับพี่เชื่อว่าถ้าเราไม่หายใจเลยเนี่ยโอ้โหเราจะว่ายได้เร็วขึ้นอีกเยอะเลยนะครับคอมเมนต์ต่อไปที่ถามเข้ามานะครับเวลาว่ายตอนพลิกหน้าจะต้องยกศีรษะขึ้นมาเพื่องับอากาศแต่ถ้าพลิกไม่ยกศีรษะน้ำจะเข้าปากและจมูกตอนนี้ว่ายฟรีสไตล์แบบถนัดคือยกศีรษะพลิกหน้าจะว่ายได้ ยี่สิบห้า เมตรไม่เหนื่อยผู้สอนสองท่านหน้าเหมือนกันเป็นฝาแฝดกันหรือเปล่าคะขอตอบคำถามสุดท้ายก่อนนะครับใช่แล้วเราเป็นแฝดกันนั่นเองนะครับเอาล่ะกลับมาที่ประเด็นของคำถามแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะแต่ว่าเวลาที่ว่ายฟรีสไตล์นะครับตอนพลิกหน้าเนี่ย ไม่ได้พลิกเดียวใช่ไหมจะต้อง พลิกหน้าปุ๊บแล้วก็เหมือนยกหน้าขึ้นมาเอาอากาศด้วยใช่ไหมครับถ้าผมเข้าใจถูกต้องเนี่ยวิธีการปรับแก้ไขของท่านี้นะครับถ้าเราว่ายฟรีสไตล์แข็งๆเดี๋ยวจะขอว่ายแบบแข็งๆให้ดูก่อนนะครับ อย่างนี้นะ ว่ายไม่บิดไหล่เลยนะครับว่ายแข็งแบบนี้เนี่ยเวลาที่เราขึ้นมาหายใจนะครับ หน้าเราเนี่ยใบหน้าบริเวณใบหน้าเราบริเวณปากเราที่จะต้องสูดอากาศเข้ามาเนี่ยมันจะไม่พ้นน้ำแน่นอนทำให้จะต้องปึ๊บเหมือนว่า ยกคอขึ้นมาอีกอีกระดับหนึ่งอ่ะเพื่อที่จะไปงับอากาศให้ได้นะครับนอกจากการพลิกหน้าจะเป็นการช่วยหายใจแล้วเนี่ยให้เราใช้หัวไหล่ด้วยนะครับเวลาที่เราพลิกเนี่ย หัวไหล่เนี่ยให้ บิดไปตามการว่ายเลยนะครับอย่างนี้อย่างนี้นี่อ่ะเดี๋ยวลองว่ายให้ดู อันนี้คือการว่ายแบบ พลิกไหล่นะครับ นี่แบบนี้เวลาที่เราพลิกหน้าหายใจเนี่ยมันจะง่ายขึ้นมากเลยแค่นี้แหละหน้าเราก็พ้นละ แล้วก็ว่ายต่อไปได้เลยนะครับใช้หัวไหล่ช่วยด้วยนะครับแล้วก็ใช้ลำตัวในการบิดอย่างนี้ ลองฝึกดูนะครับลองฝึกดูมาที่เรื่องน้ำเข้าปากเข้าจมูกกันบ้างนะครับวิธีการแก้ไขของน้ำเข้าปากง่ายมากๆแค่บ้วนออกเลยนะครับแต่ว่าน้ำเข้าจมูกเนี่ยเวลาที่พลิกหน้าหายใจนะหน้าเรามันจะตะแคงอย่างนี้นะครับมีโอกาสที่จะทำให้น้ำเนี่ยไหลย้อนเข้ามาที่จมูกได้นะครับวิธีการง่ายๆอย่างเดียวเลยนะครับก็คือการหายใจออกทางจมูกนั่นเองนะครับตัวอากาศทางจมูกนะครับจะช่วยดันน้ำไม่ให้น้ำเข้ามานะครับ พอหน้าเราผ่านพ้นน้ำปุ๊บแล้วก็หายใจเข้าทันทีมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับฟรีสไตล์หายใจทางปากหรือจมูกครับ โอเค อันนี้เราได้บอกไปแล้วนะครับว่าถ้าสมมติว่าเป็น beginner เนาะแนะนำนะครับให้หายใจทางปากอย่างเดียวก่อนนะครับแล้วก็หายใจออกทางจมูกแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเริ่มว่ายเก่งขึ้นแล้วนะครับแล้วก็หายใจเข้าเนี่ยทั้งปากทั้งจมูกเลยนะครับ แบบนี้พร้อมกันไปเลยนะแล้วก็หายใจออกเนี่ยหายใจทั้งปากทั้งจมูกไปพร้อมกันได้เลยเช่นกันนะครับแต่ว่าเวลาที่หายใจออกนะเราจะเน้นหายใจออกทางจมูกมากกว่านะครับจบกันไปแล้วนะครับสำหรับ concept ของการหายใจตอนว่ายน้ำนั่นเองถ้าสระว่ายน้ำเปิดเมื่อไหร่นะเดี๋ยวจะไปสอนวิธีการฝึกหายใจให้เลยล่ะตอนนี้ต้องขอโทษด้วยจริงๆเพราะว่าในกรุงเทพเนี่ยมันปิดหมดเลยนะครับผมไม่สามารถที่จะหาสระว่ายน้ำที่ไหนได้เลยเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ได้เลยนะครับข้อสงสัยสำหรับการว่ายน้ำเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับจะพยายามตอบแบบนี้แหละเพราะว่าการพิมพ์ตอบอาจจะไม่เห็นภาพเนาะมาพูดให้ฟังเลยดีกว่านะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม